สรุปให้ดราม่าแฮชแท็กพี่ตูนวิ่งทำไมหลังติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ Twitter ไทยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพี่ตูนออกมาวิ่งรับบริจาคคราวนี้กระแสเสียงมันถึงแตกต่างจากครั้งก่อนๆเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ กลับมามีชื่อเป็นกระแสอีกครั้งนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มแข้งเหล็กพี่ตูนบอดี้สแลมที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะเห็นพี่ตูนวิ่งเพื่อจะขอรับบริจาคเพื่อการกุศลช่วยเหลือสังคมมากมายไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือเพื่อโรงพยาบาลช่วยเหลือเด็กๆผู้ยากไร้เด็กๆผู้ด้อยโอกาสต่างๆค่ะแต่ครั้งนี้ก็กลับมาอีกแล้วสำหรับโครงการนี้ฮะก้าวเพื่อน้อง Virtual Run 109 คำขอบพระคุณก็จะนำเงินทั้งหมดนะคะไปช่วยเหลือน้องๆที่เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แล้วไม่มีทุนทรัพย์จะไปเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นม.ปลายหรือว่าสายอาชีพ 109 คนและทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายค่ะโดยจะวิ่งทั้งหมดเนี่ย59 วันเป็นระยะทาง 109 กิโลเมตรเริ่มวิ่งตั้งแต่ 1 มกราคมไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นการวิ่งไปแล้วก็สะสมระยะทางไปเรื่อยๆค่าสมัครเนี่ย300 บาทสนใจก็สามารถไปสมัครกันได้ที่เว็บไซต์9คนละ9 .com ตั้งแต่ 15 ธันวาคมค่ะ หลังจากที่เปิดตัวว่าตัวเองเนี่ยกำลังฟิตซ้อมร่างกายแล้วก็มีโครงการนี้ออกมาอีกครั้งปรากฏคราวนี้กระแสเสียงแตกคือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าปกติพอพี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยออกมาวิ่งแต่ละครั้งก็เป็นกระแสอยู่แล้วอันนั้นเป็นเรื่องปกตินะแต่คราวนี้ที่ไม่ปกติก็คือกระแสตอบรับมันไม่ได้เป็นไปด้วยดีเหมือนครั้งก่อนๆค่ะคราวนี้ชาวเน็ตเห็นต่างเยอะมากๆนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่คอมเมนต์ก็มี2ฝั่งฝั่งหนึ่งก็ชื่นชมเห็นด้วยว่าการที่พี่ตูนมาวิ่งบริจาคเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีขอบคุณที่พี่ตูนเสียสละแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อใครหลายๆคนมากมายนะคะแล้วก็ยินดีที่จะร่วมบริจาคแน่นอนแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เห็นด้วยก็มีความเห็นต่างแล้วก็มาพูดคุยถกเถียงประเด็นนี้จนมันติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ Twitter ไทยเลยค่ะ โดยโอขออนุญาตสรุปใจความที่หลายๆคอมเมนต์เขาพูดมาแล้วก็มีคนกดไลค์เยอะๆมาให้คุณผู้ชมฟังดังต่อไปนี้โดยส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าการที่พี่ตูนออกมาวิ่งมันเป็นความตั้งใจที่ดีแต่มันไม่ใช่หน้าที่ที่พี่ตูนต้องเหนื่อยและอีกอย่างก็มองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุค่ะการช่วยเหลือเด็กไทยที่ขาดโอกาสทางการศึกษาเนี่ยมันควรจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการดูแลไม่ใช่หรออย่าให้ประเทศไทยเราต้องขับเคลื่อนด้วยเงินบริจาคจากภาคประชาชนเลยหรือว่าบางส่วนเนี่ยก็เคืองใจนะคะที่ก่อนหน้านี้พี่ตูนเลือกที่จะเงียบไม่ออกมาเรียกร้องทั้งเรื่องของวัคซีนที่มีประสิทธิภาพให้กับประชาชนรวมไปถึงเรื่องของเงินเยียวยาเพื่อจะช่วยเหลือนักร้องนักดนตรีเขาก็มองว่าพี่ตูนเนี่ยทำไมไม่ใช้ชื่อเสียงอันทรงพลังของพี่ช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้กับเพื่อนร่วมอาชีพ โดยงานนี้นะคะก็มีเหล่าคนบันเทิงเหล่าเซเลบเนี่ยออกมาให้ความคิดเห็น โดยหนึ่งในนั้นคือคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลพิธีกรชื่อดังก็โพสต์ Facebook แบบนี้ค่ะ การช่วยเหลือและพัฒนาการศึกษาเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ เพราะได้งบประมาณจากภาษีปีละมหาศาล ถ้าอยากจะช่วยช่วยเดินไปบอกนายกและรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ ให้พัฒนาการศึกษาและให้โอกาสการศึกษาแก่คนอย่างทั่วถึงจะดีกว่า อันนี้คุณณวัฒน์เขาฝากเอาไว้ถึงพี่ตูนนะฮะผมไม่ได้พูดเองนะ คือโอก็พยายามจะไปสอดส่องดูความเคลื่อนไหวของพี่ตูนหรือว่ากลุ่มคนที่สนับสนุนพี่ตูนนะคะแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่เกิดขึ้นเนาะแต่ว่าหลังจากนี้เราคงต้องติดตามรอดูนะคะว่าพี่ตูนเองจะออกมาให้ความเห็นหรือว่าชี้แจงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นไหมแล้วโครงการวิ่งเพื่อน้องจะยังคงมีต่อในวันที่1 มกราคมนี้หรือไม่อย่างไรเราคงต้องติดตามดูกัน แต่ในมุมความคิดเห็นของเจ้าโอส่วนตัวนะคะ โอมองว่าการบริจาคการทำทาน การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสังคมเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ที่ดีแล้วก็ทรงคุณค่ามากๆของคนไทยค่ะ แต่การจะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส หรือว่าน้องๆที่ขาดโอกาสทางการศึกษาทุกคนในประเทศไทย มันไม่สามารถทำได้เพียงพอด้วยเงินบริจาค แต่สิ่งที่สามารถช่วยเหลือให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืน มันต้องมาจากเรื่องของการบริหาร แล้วก็งบประมาณจากทางภาครัฐค่ะ งานนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แต่ช่วยคอมเมนต์แบบสุภาพแล้วก็ให้เกียรติคนที่เห็นต่างด้วยนะ